แล้ว ไอ้ตอบอะไรนะ ว่าเป็นรปภ แอคเหมือนกับชุดสืบ ทำไมอ่ะ สืบไม่เกี่ยว ยามก็คือยาม ตำรวจคือตำรวจ มันคนละส่วนกัน ไม่ มันยังไง มันขวางหูขวางตาไง นะ หรือว่าคุยแล้วให้ตัวเองดูดีไง คุยแล้วให้ ไอ้ประมาณว่าไปว่าคนอื่นแล้ว มันจะทำให้ตัวเองดูดีเหรอ ทำให้ตัวเองสูงขึ้นไง นะ เป็นลูกฝรั่งหรือเปล่า ลูกครึ่งฝรั่งหรือเปล่า ไอ้รูปชื่อภาษาอังกฤษอะ หรือว่าฝรั่งเขามาขายทิ้งไว้หรือเปล่า